อันนี้อะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร โดอันนี้อะไร
นี่คืออะไร
อันนี้โอ้ เยอะไหม เยอะไหมคุณโชว์สิ โชว์สิ โอ
น่าทานค่ะ
้
อร่อยค่ะ
ถั่วเพียบ
อืม อืมอืม
โดกินอะไรเนี่ย โดกินอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไร
เอา ข้าวต้มมัด
อืมข้าวต้มมัด ตอนแรก ตอนแรกโดโดเรียกว่าอะไรนะ
โดโยอยากจะให้เป็นข้าวหลาม
โดบอกข้าวหลาม อร่อยไหม
นี่ครับ
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ อันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ วันนี้ขับรถ ออกมาคนเดียวครับ ผมอยู่บนถนนเพชรเกษม ช่วงแถวแถวท่าพระ ออกจากแยกท่าพระมาแล้ว นี้เดี๋ยวจะ แวะไป เยี่ยมเยียนไปหาพี่แตนฮะ เพราะว่า คิดถึงแล้วก็อยากจะเอา ปลาทูโอมาน ปลาทูโอมานที่ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังนิยมหลังจากดูคลิป ช่องโดโด้พาเที่ยวไปนะ เดี๋ยวจะไป ให้พี่แตนชิมสักสองตัว เป็นปลาทูโอมานสด ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นปลาทูโอมานหอม ตัวหนึ่งครับ ก็คงจะเป็นการแวะไปเยี่ยมเยียนแวบๆนะ เพราะว่าในช่วงนี้กรุงเทพแล้วก็ มาตรการป้องกัน การระบาดของเชื้อโรคของทางภาครัฐก็ มีออกมาเนี่ย อย่างเช่นเนี่ยผมขับรถก็ ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาถึงแม้ว่า จะอยู่ในรถก็ตามนะฮะในกรุงเทพนะ แล้วก็เดี๋ยวไปก็คงจะ ให้เพื่อนๆเห็น ทักทายพี่แตนสารทุกข์สุขดิบกันแวบๆ ก็อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกันมาก เอาปลาทูโอมานให้ และรู้สึกว่า เดี๋ยวพี่แตนจะฝาก ข้าวต้มมัด นี่ข้าวต้มมัดกับ อันลือชื่อของพี่แตนเหมือนกัน เพราะตอนนี้ถึงแม้ว่า คลิปข้าวต้มมัดพี่แตน ได้ ออกไปได้ ทำคลิปไปนานแล้วนะฮะ แต่ก็เนี่ยสถิติ ในช่องโดโด้พาเที่ยวในการดู คลิป ข้าวต้มมัดหรือข้าวต้มผัดที่เข้ามาถกเถียงกันอยู่เนี่ย ก็ดูเป็นยอดเป็นอันดับต้นๆนะของคลิปในช่องโดโด้พาเที่ยวยังยัง ยังดูกันอยู่นะฮะ ใครใครยังไม่ได้ชมก็ลองเข้าไปชมดู ซึ่งเป็นคลิปที่พี่แตนบอก บอกหมดเลยนะวิธีการขั้นขั้นตอนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ อร่อยมากอ่ะ เมื่อวานโทรคุยกับพี่แตนพี่แตนอย่างว่ามีก็ยังมีคนมาถามหา ก็ยังทำกันอยู่ ทำขายอยู่พอทำออกมาก็มีคนโทรมาถามก็ ทำเมื่อไหร่ก็ขายหมดขายหมด นะครับ พี่แตนก็จะฝากมาให้ครูตั๊กครูตั๊กก็อยากกิน <laughs> ใครยังไม่ได้ไปชมก็ลองลองเข้าไปชมนะฮะ สูตรข้าวต้มมัดพี่แตนเดี๋ยวท้ายคลิปผมเอาไว้ท้ายคลิปก็ได้ นะฮะ อ่าแล้วก็มีคนถาม มักจะถามอยู่บ่อยๆว่า ร้านพี่แตนไปทางไหนเนี่ยอันนี้คือถนนเพชรเกษมนะฮะ ร้านพี่แตนเขาจะอยู่ เพชรเกษม สี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นฝั่งนี้แหละเป็นตลาดอยู่ปากซอยเพชรเกษมสี่สิบเอ็ดไม่ต้องเข้าซอยนะฮะ อ่าเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยว พาพาไปดูพาไปดู ครับแล้วก็ตรงออกนอกเมืองมาเรื่อยๆนะฮะ นั่นหมายถึงว่า ข้างหลังผมเนี่ยคือถ้ากลับรถไปเนี่ยคือวงเวียนใหญ่นะ อันนี้ก็ถึงซีคอน ซีคอนสแควร์นะครับ สถานีรถไฟฟ้าภาษีเจริญยังไม่ถึงฮะตรงไปอีกตรงไปอีก เนี่ยข้ามสะพานนี้อ่าเยื้องๆก่อนข้ามสะพานก็เป็นบ้านพักคนชรา บ้านพักคนชราบางแคนะฮะและที่เห็น ตรงนี้เนี่ยก็คือตลาดบางแคครับ ตลาดบางแคยังไม่ถึงเดี๋ยวตรงไปอีกครับ ตรงไปอีก เนี่ยครับพอเลยตลาดบางแคมาก็จะเจอ สี่แยกนะ สี่แยกนี้ก็ตรงไปอีกนะครับ สี่แยกนี้ก็ ฝั่งนู้นก็เป็นโลตัส เดี๋ยวพอพ้น สี่แยกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรแยกแยกถนนบางแค เมื่อกี้ป้ายทางซ้ายเขียนกัน พอผ่านสี่แยกนี้ผ่านโลตัสทางนี้ก็ชิดซ้ายไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มชิดซ้ายมันจะมีสะพานข้ามคลองน้อยๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยให้ชิดซ้ายไว้เลยมันใกล้จะถึงแล้ว อันนี้เพชรเกษมสามสิบเก้าทับอะไรล่ะทับสี่ ทับห้า นี่ฮะ เนี่ยข้ามคลองนะข้ามคลองน้อยๆก็จะเจอ นี่เลยครับตรงนี้เขา โรงงาน รองเท้านันยางอ่า ผมจะสังเกตเนี้ยถึงโรงบะโรงงานรองเท้านันยางผมชิดซ้ายเนี่ย ซอยข้างหน้าเนี่ยคือสี่สิบเอ็ดนะฮะที่เห็นรถเลี้ยวเข้าอ่ะ แต่เราไม่เลี้ยว เนี่ย เราไม่เลี้ยว เราไม่เลี้ยวเข้านะฮะเพราะว่านี่ที่เห็น เนี่ยหลังคาเขียวๆเนี่ยคือตัวตลาดแหละ เขาชื่อตลาดสินรวยดีนะแต่ไม่มีป้ายบอกอะไรอ่ะคนก็เรียกว่าตลาดปากซอย เพชรเกษม 41เนี่ยตลาดอยู่นี่นะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้า ที่จอดรถของตลาดเนี่ยอยู่นี่เลยครับเลี้ยวซ้ายเลยครับ ไปมาสะดวก รถไฟฟ้าเนี่ยนะตรงนี้ ลงสถานีรถไฟฟ้า อะไรผมจำไม่ได้อะลงสถานีรถไฟฟ้า แล้วก็ เดินมาได้เนาะ มี เอฟ ซี บางคนมาซื้อนั่งรถไฟฟ้ามาซื้อ แต่ว่า เออ ร้านพี่แตนเขาเปิดขายอยู่ตลอดนะแต่ว่าเขาก็ ไม่ได้มีการนั่งรับประทานในร้านอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยพอเข้ามาจอดปุ๊บเนี่ยร้านเขาอยู่นี่เลยไหม เนี่ย รู้สึกว่ามีพี่ดำหรือเปล่าใส่เสื้อโดโด้พาเที่ยวสีดำกันอยู่นั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวจอดรถให้เรียบร้อยก่อนครับ เออจอดรถเรียบร้อยที่จอดรถกว้างขวางฮะ หมุนสามร้อยหกสิบองศาให้เพื่อนดู เมื่อกี้พี่พี่เต้เตรียมจะเดินมาที่รถบอกว่าไม่ต้องเดินมาหรอกเดี๋ยวเดินมาหวัดดีพี่แตนก่อน พี่เต้หวัดดีครับสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้ถ้ามาหวัดดีครับพี่ตูนพี่ดำ พี่แตนหวัดดีครับคิดถึงมากเลยสวยขึ้นป่ะเนี่ย หวัดดีครับหวัดดีครับพี่พี่แต้ม
ถึงมากเลยนะ
<laughs> คิดถึงมากเลยสวยขึ้นไหมเนี่ย ดู <laughs> ก็อะไรนะตรงนี้สถานีรถไฟฟ้าอะไรนะพี่ตูนตรงเนี้ยถ้าเข้ามาเนี่ย ฮะ
เรียกว่าเรารัดฟ้าหลักสอง
อ่าถ้ามานี่ก็ลงสถานีรถไฟฟ้าหลักสองเนาะ
ไม่ไม่ค่ะถ้าถ้าลงให้ลงสถานีรถไฟฟ้าบางแคมันจะมีรถรถสองแถวต่อเข้ามาใช่
อ๋อ อ๋อสองแถวต่อเข้ามาตรงนี้ได้
ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็อ่าเนี่ยที่เป็นที่เลื่องลือ วันนี้ใส่เสื้อต้อนรับผมป่ะเนี่ย
ใส่ประจำอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ใส่ประจำอยู่แล้วนะร้านของโดโด้พาเที่ยว นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เลื่องลือนะ พี่ตูนเนี่ยถ่ายให้ เอฟ ซี เขาหายคิดถึง
ค่ะ
ไหนๆมาแล้ว ก็ห่อหมกห่อหมก นี่ครับที่มีคนมาจากนู่นน่ะ มาจากไหนจากไหนนะไกลๆอ่ะนั่งรถไฟฟ้ามาซื้อห่อหมกกันเนาะ
ค่ะ
นี่อ่ะเก็บภาพให้เพื่อนๆหายคิดถึงกำลังทำห่อหมก ปลากระพงใช่ไหม ห่อหมกปลากรายแต่ใส่เนื้อปลากระพง
จ้ะ
นี
ล้าง่มือสะอาดเรียบร้อยนะคะ
สะอาดเรียบร้อยอย่างนี้แหละ
ค่ะ
นี่ฮะ อ่ะมาคุยกับพี่แตนดีกว่าพี่แตน เอานี่มาฝากนี่ ปลาทูโอมานแกะดู
ประตูมา
สองตัว ปลาทูโอมานคือเดี๋ยวหวัดดีพี่แตนเป็นทางการก่อนหวัดดีครับนี่พี่แตนทักทาย เอฟ ซี ผมหน่อย <laughs> ไม่ได้เจอมานานสวยขึ้นนะเนี่ย
สวัสดีจ้า <laughs>
นี่ไงแล้วที่ผมบอกว่า เอฟ ซี ว่า นี่ข้าวต้มมัดหรือที่เถียงกันนะข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดก็ไม่รู้เรียกกันเอาเองอ่ะ ก็ยังขายอยู่ยังมีคนมาถามหาอยู่เนาะพี่แตนเดี๋ยวผมบอกให้ฟังก่อนแกะดูก่อน
อ่า ดูแล้ว
มันเป็นปลาทูน้ำลึก
อ่า
เป็นปลาทูน้ำลึกส่งตรงมาจากประเทศโอมาน
อ่า
ตัวหนึ่งน่ะเป็นปลาทูสด
อ่า
ตัวหนึ่งเป็นปลาทูหอม ไอ้ปลาทูหอมเนี่ยพี่แตนต้องล้างเอาเกลือออกก่อนนะเพราะเขาเอาเกลือมา
อ่า อันนี้ปลาทูสดมั้ย
หน้าสดอ่ะอีกตัวถ้ามันมีเกลือมีเกลืออยู่อ่ะก็เป็นแปลว่าปลาทูหอม
อันนี้อันนี้อันนี้
อ่าอันเนี้ยก่อนทอดอ่ะก่อนทอดกินอ่ะ ล้างก่อนนะเอาเกลือที่เขาใส่ในพุงออกให้หมดก่อน
จ้ะ
แล้วก็ ก็ล้างแล้วมันเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน แล้วพอทอดแล้วก็ซอยหอมซอยกระเทียมบีบไอ้ซอยหอมซอยพริกบีบมะนาวอร่อย ลองชิมดูเนื้อ แล้วเผื่อชอบใจมาทำขายแต่แต่ว่า มาไกลแช่เย็น
อืมมันแพงเยอะแหละ
<laughs> แล้วเป็นไงครับพี่แตนสบายดี
ก็เรื่อย
เนาะ ยังเปิดขายอยู่ทุกวันเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ แล้วแล้วเอ่อที่เขาสั่งให้ไปส่งอะไรก็ยังมีไหม ก็ยังมีไหม ให้
ๆตอนนี้ไม่ได้ไปส่งหรอกน่ากลัว
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนเขาอยากให้ไปส่ง
ทีถ้าเขาโทรสั่งแล้วเขาไม่ลงรถ
อ่าอ่าอ่าก็คือมีโทรสั่งก็ยังโทรมาได้เนาะแล้วเราก็ถือเอาไปส่งให้ที่รถเนาะอ่านี่ครับ อ่า นี่ตอนนี้พี่แตมพี่แตมกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
กำลังแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ ตอนนี้เราก็ ห่วงกันอย่างห่างๆกันก่อนเนาะ ใช่ไม่รู้ อะไรเป็นอะไรยังไงเนาะ ก็ยังบอกกับ เอฟ ซี ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเยี่ยมพี่แตน คิดถึงแล้วเลยเอาปลาทูโอมานมาให้ แล้วครูตั๊กเขาอยากกินอันนี้เดี๋ยวซื้อพี่แตนไปสัก ไม่ต้องเยอะหรอกกินกันอยู่สองสามคน นี่ ปลาใหญ่เป็นไงมั่ง
หลับครับ
<laughs> เนี่ยก็ให้เพื่อนๆดูเมนูอะไรนะต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่อันนู้นพะแนงใช่ไหม
ครับ
พะแนงแบบใส่มะเขือพวงเนี่ยเมื่อวานครูเมื่อวันก่อนครูตั๊กก็ทำแล้วออกคลิปไปแล้ว เป็นสูตรแบบใส่มะเขือพวง ผมเลยทำโพลถามเลยชอบแบบใส่กับไม่ใส่อันไหนชอบกว่ากัน สรุปผลโพลมาชอบใส่มะเขือพวงมากกว่า <laughs> นะฮะ เออ แล้วก็ยังมี จับฉ่าย และอันนี้ก็
ต้มหน่อไม้สด
หน่อไม้อ่าแล้วก็นี่ก็ของอร่อยอีกอย่างหนึ่งมีขายทุกวันเรียกว่าอะไรนะ
น้ำพริกเผาสามรสกับหมูสามชั้น
น้ำพริกเผาสามรสผัดกับหมูสามชั้น สุดยอดกินกับ อะไรได้นะเวลา
ก็ข้าวก็ได้
คลุกข้าวทานอะไรทานเนาะนี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมมายังยังไม่ไม่เย็นยังไม่เย็นก็ยังทำกันอยู่ฮะบ่าย โมงบ่ายสองโมงกว่า
คนไม่เหมือนแต่ก่อน
เดี๋ยวนี้คนน้อยลงเนาะ
น้อยลง
ก็อย่างว่าเอาสถานการณ์
สถานการณ์
คนก็กลับบ้านกลับช่องกันไปเยอะด้วยเนาะ
หกโมงอะ พอทุ่มก็เตรียมตัวละ
เนาะ
เตรียมตัวจะได้ได้เก็บร้านละ
เออ ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังขายไปอะไรไป พี่แตนก็ระวังระวังตัวหน่อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรื่องเรื่องวัคซีนเดี๋ยวปิดกล้องผมคุยกับพี่แตน <laughs> ของพี่แตนนี่เรื่องวัคซีนก็ยัง ยังหาเรื่องวัคซีนกันอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะปรึกษากับพี่แตนช่วย ว่าไปฉีดวัคซงวัคซีนอะไรกันที่ไหนได้ อืม นี่ครับ และนี่ก็เตรียมเนี่ยผัดหอยลายหอยลายตัวใหญ่ๆก็มาแล้วอะไรแล้ว ก็ไหนๆมาแล้วก็เอาข้าวต้มมัด ไปกินให้หายคิดถึง เดี๋ยวไปฝากใครต่อใครด้วยฮะ ประชาสัมพันธ์ให้พี่แตนเขาด้วย ขายวันไหนบ้างนะพี่เต้
ไม่มีกำหนดครับ
อันนี้ ไม่มีกำหนดโทรมาเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโทรมาตามเบอร์นี้แล้วกันหรือว่าถ้าจะให้ไปส่งอะไรยังไงก็ ก็บอกกันมานะครับ
เพราะว่าเจอกล้วยก็ซื้อกล้วยสุกก็ซื้อ
อ่า แล้วแล้วแล้วที่บ้านที่ซอยอะไรนะตรงนู้นซอยอะไรนะก็ขายไหม
แต่พอตอนนี้หยุดอยู่ครับ
อ๋อหยุดอยู่เนาะ เพราะเพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ดี
ก็เลยเออ เออ
เท่ากับถุงละสี่มัดเนี่ยนะฮะ
ครบยัง สามถุงใช่ไหม
สามถุง
เออ
เท่ากับเนี่ยสี่มัดสี่มัดสี่มัด
อ่าอ่าอ่า
ครับ อันนี้ก็สี่มัด
ใช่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 
ครับ
ก็ครบแล้วใช่ไหมตามนี้ อ่าอ่ะ ไม่ต้องทอน
เฮ้ยไม่ทอนไม่ได้ครับอาจารย์ต้องทอนครับ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ของซื้อของขายนานๆมาทีนึงอ้าวกระทอนมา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 
ไม่ทอนรับไม่ได้ครับ แต่เขาโอนมาแล้วครับ
อย่างนี้พูดไปเล่นนะ
จริงๆครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปิดกล้องเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวปิดกล้องเคลียร์ก่อน
อาจารย์มาแล้วอาจารย์
ให้มากๆหน่อยใส่เสื้อโดโด้พาเที่ยวอยู่ มีคนถามถึงนะคนกับชอบเสื้อรุ่นนี้แต่ไม่มีละเขาบอกชอบ
อ๋อเสื้อรุ่นนี้มันผ้ามันดีค่ะ
เออแล้วก็แล้วก็ตัวตัวใหญ่อะตัวใหญ่
ก็ซักง่ายด้วย
ฮะ
สีขาวมันซักยาก
งั้น อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอ่อครบสามแสนเมื่อไหร่ มีคนเขาจะลำให้นะมีคนเขาบอกเดี๋ยวเขาจะฟ้อนให้ครบสามแสนมีคนจะฟ้อนให้
อ๋อตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
<laughs> ก็สองแสน กว่าๆละ
อ๋อ
ไม่เป็นไรฮะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ค่ะ
งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับลาพี่แตนไปก่อนมาแล้วเดี๋ยวมีอะไรโทรคุยกันเดี๋ยวเรื่องวัคซีนอะไรต่างๆเดี๋ยวผมประสานงานให้ แต่จดจำนวน คนคนหนึ่งก็สองโดสจดจดจำนวนว่าพี่แตนอยากได้เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ส่งข่าวกัน ว่าไงเดี๋ยวจะช่วยเป็น เอ่อเป็นหูเป็นตาจองเจิงอะไรแทนให้เพราะว่าทางพี่แตนคงจะไม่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 
ก็เข้าใจ
คือ มัวมัวมัวแต่ขายของไงจองไม่ทันเขาสักที นะฮะงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับพี่แตนครับไปก่อนครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเอาข้าวต้มมัดไปพี่ตูนสวัสดีครับ อ่าพี่ตูนผู้ชายพี่แตมไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ดำนี่สูตรห่อหมกพี่ดำ พี่เต้ ไม่ต้องทอน เอาตังไปไม่ต้องทอนเดินหนีไปไหนเนี่ยเดินหนีไปไหนเนี่ย <laughs> เอาไปเอาให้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 
ขอบคุณคร
ให้น้องไปัใหญ่ให้น้องไปใหญ่ครับ
บ
นี่ครับไปก่อนครับ ก็เจอคลิปต่อไปโอกาสไหนจังหวะดีๆเอ่อจางซานะเราก็จะมาใกล้ชิดพี่แตนเหมือนเดิมครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ พี่แตนสวัสดีครับ บ๊ายบาย มาถึงบ้าน นี่ นี่ครูตั๊ก น้องเต้เอายัดคืนมาเอายัดคืนมาไม่ ไม่บอกมาถึงบ้านแล้วเห็นมีแบงค์ห้าร้อยอยู่นี่ นี่พี่เต้เดี๋ยววันหลังจะแก้แค้นเดี๋ยวจะเอาเอาใส่คืนไปสองพันนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาเรื่อง นี่คืนมา แอบเอาใส่ไว้ในถุงข้าวต้มมัดไม่ยอมเอาเนี่ย คุณ
อืมโอเคขอบคุณเต้มากนะคิดถึงเหมือนเดิม
ไป อ่ะขอบคุณก่อน
ขอบคุณนะคะเต้ค่ะ
เดี๋ยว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 ค่อยครูตั๊กจะรีบไปสอนเดี๋ยวจะรีบไปออนไลน์ที่โรงเรียน เดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาเปิดชิมให้เพื่อนดูครับ มาถึงบ้านแล้วครับ
อืม
นี่ข้าวต้มมัด
ตรงมัด
พี่แตน
พี่แตน
เช้าของวันรุ่งขึ้นนะพี่โรสวัสดีครับยัง
เดี๋ยวยังเออ
สวัสดีครับยัง
เออสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอคุณแม่ทานข้าวก่อนบนโต๊ะเราเตรียมทานข้าวต้มไก่กันนะฮะแต่ว่ารอข้าวต้มอยู่เดี๋ยว
อ๋อ ครับ อืม รอโอ้ รอรอ
ระหว่างรอข้าวต้ม นี่ฮะเดี๋ยวเราจะกินข้าวต้มมัด
นะ
กับ นี่พี่โดกินอะไร พี่โดกิน โอนตินนะ
คนตินนะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวครูตั๊กแต่งตัวอยู่ฮะ
ครับ อืม
นี่ อ่ะ พี่โดยกไป ช้อน
เย้
ช้อนอ่ะยกไปคนไปคนก่อน ไปคนก่อนนี่มันซองใหญ่นะฮะ ซองใหญ่ผมก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อย ส่วนผมจะดริปกาแฟรอดริปกาแฟรอครูตั๊กก่อน
คือคาราบา
โอ้
โม
ดริปกาแฟ เดี๋ยวคนคนเยอะๆคนเยอะๆมันอยู่ก้นแก้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันครับ ข้าวต้มมัด
เออเทนเทอร์
พี่แตน จะยังคงถั่วเยอะ
อ่ะอืม
อร่อยเหมือนเดิมไหมหลังจากที่เรา ไม่ได้ทานกันมานานคุณตั๊กสวัสดีครับอ่ะมารอมาแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ
อ่ะแกะโชว์เพื่อนๆหน่อย
ร้านซิ่ง
อาจารย์
อ่ะนี่ไงจาน
โอ้
ไม่อาจารย์ไม่เอาตอนนั้นมาเลยช้อนเล็กมา
อ่ะแกะ
ช้อนอะไรไม่รู้ไปแล้ว
อ่ะมา
ชิง
นอกจากนั้นนี่ครับพี่เต้พี่เต้บอก
เต้
มีสวน มีสวนอยู่กี่กี่สิบไร่ไม่รู้ล่ะสวนอะโวคาโดเอามาให้นี่แจกไปเยอะแล้วนะฮะ แจกเอียเออร์แจกเชฟทอง ป้าติ๋มนะแจกแจกกันไปรับประทานกัน นี่ครับ อ่าครูตั๊กแกะมาแกะดูกันพี่แตนเป็นไง
โอ้ครับ
อืม แกะให้ลูกด้วย มาดูซิ
แกะให้ดู
อ่าแกะให้โดโด้ก่อนเดี๋ยวโดจะได้ทาน
จะดูบอกว่าอะไรป่ะ
โดโด้พูดว่าอะไรโดกินอะไรเนี่ย อันนี้อะไร
อันนี้อะไรอ่ะจะบอกข้าวอะไร
อันนี้อะไร อันนี้อะไร นี่คืออะไร นี่คืออะไร โดอันนี้อะไร
นี่หัวอะไร
อันนี้โอ้เยอะไหมเยอะไหมคุณโชว์สิ
โอ้
โชว์สิ โอ
น่าทาน
้
อร่อยของ
อืม
ถั่วเพียบ
อืม อืม
โดกินอะไรเนี่ย โดกินอะไรครับเขาเรียกว่าอะไร
เอา ข้าวต้มมัด
อืมข้าวต้มมัดตอนแรกตอนแรกโดโดเรียกว่าอะไรนะ
โดโดบอกจะให้เป็นข้าวหลาม
โดบอกข้าวหลาม อร่อยไหม
นะครับ
อือหือนี่เราอุ่นนะฮะครูตั๊กเอาอุ่นใช่ไหมครูตั๊กเอาอุ่นใส่ลังซึ้ง อืม นั่งแกะสิ
ไม่ใช่จะไปล้างมือด้วยไง
อืมก็นั่งก่อน
อืมอืม
นี่ครับ เป็นไง
แล้วพี่โดอร่อยนะ
เดี๋ยวหน่อยครับ
พี่โดได้ไส้เผือกไม่มา
เอามีไส้เผือกด้วยเหรอโอ้อันนั้นไส้เผือก
อ่า อ่ากินไปกินไปลูกโอเคครับกินไปครับ
อ่ะกินเลย
อ่า
เดี๋ยวกินข้าวต้มอืมเดี๋ยวเสร็จแล้วให้กินแค่ชิ้นเดียว
แค่ชิ้นเดียว
แล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าวต้มอันนี้ไส้อะไรดูสิ
ไส้เผือกโอ้พี่แตนเขาเข้าใจว่า
เธอชอบสิ
ไม่ใช่นี่ของแท้
ผม
อืมอันนี้ไส้เผือก
ไส้เผือก พี่แตนเขาเข้าใจว่า
อืม นี่ครับมาดูกัน มีทั้งไส้กล้วยไส้เผือกนะครับ อืม เผือกหรือกล้วย กล้วยหรือเผือก
อืม โอเค
นี่ครับเพื่อน
ผม
อืม กล้วยนะคุณอันนี้
อ่า
ของโดโด้เผือกเหรออันนี้กล้วย
ใช่ของโดโด้
ของผมกล้วย
อ่าโดเก่ง
โดก็กล้วย
โดกินน่ะ
อืมแต่โดโด้ชอบอืมกินกับ โอวัลตินหรือไมโลไม่รู้ล่ะ
โอ้
อร่อยไหมพี่โดอร่อยไหม
ครับ ครับอืม
อร่อยไหม
ครับ
อ่ะกูตั๊ก ชิม
มาสั่งนะ
โดจะหมดแล้ว อืม ดูสิถั่วเยอะเหมือนเดิมครับ
ฝีมือพี่แตนสุดยอด
อืม
รับประกันพี่โลกินหมด
โด เกี้ยง
เอา
โดจะเอาข้าวต้มอีกหรือเอาเอาข้าวต้มหรือเอาข้าวต้มมัด
ต้มไก่
ข้าวต้มไก่ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวแม่ไปตักให้นะ อ่ะเดี๋ยวพ่อกับแม่กินนี่ก่อนเดี๋ยวโดรออ่ะซดไมโลครับ
อร่อยค่ะ เอฟ ซี ของพี่แตนมันมัน
พี่แตนก็ทำอยู่เรื่อยๆนะฮะ
อืม
ถามพี่แตนทำวันไหนบอกทำเรื่อยๆ เพราะพี่แตนบอก ก็มีคนมา มีคนมาถามมีคนโทรมาถาม
ซื้อไปแจกคนที่ติดโควิดไง
ใช่ อ่าเออมีคน
อืม
พี่แตนเล่าว่ามีคนมา
เอฟ ซี เรานี่แหละ
สั่ง
อืม
สั่งข้าวแกงพี่แตนใส่กล่องใส่ห่อเนี่ยเป็นหมื่นบาทเลยนะฮะเพื่อนๆ
อืมไปแจกอืม
เป็นหมื่นบาทไปแจก อะไรให้กับคนงานที่โดนล็อก
แจกอืมคนงาน ล็อกดาวน์
ในโดนล็อกในแคมป์ พี่แตนก็ได้ทำบุญ
ให้ทำบุญไปด้วย
แล้วก็พี่แตนก็ ก็นั่งคุยกันนะผมก็บอกตอนนี้ ว่ากำลังจะมีโครงการช่วยเหลือ ผู้ป่วยโควิดในเขตบางกอกใหญ่อะไรต่างๆแกก็จะควักเงิน สองพัน บอกไม่ต้องผมหาได้พอแล้วหาได้พอแล้วก็รวมทั้งเงินที่ เอฟ ซี แต่ละท่าน
บริจาคมา
สมทบทุนมากับโดโด้อยากทำบุญกับโดโด้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปทำอะไรบอกเพื่อนๆ อ่างั้นก็เดี๋ยวเราทานกันให้อร่อยนะครับเดี๋ยวจะทานข้าวต้ม ก็คงแค่นี้นะครับเรื่องไปเยี่ยมพี่แตน แล้วก็ข้าวต้มมัดพี่แตนก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
อ่าคุณ
โอเคป่ะ
เจอกันคลิปต่อไปคร
สวัสัดีค่ะทานกับ
บ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ถ้าชอบอย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมาก
ครั บพี่โดบ๊ายบาย
บาย